สวัสดีครับ All New Pajero Sport จี ที Premium ขับ สี่ นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถพี่เก้า ช่างเก้า อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้มานอกสถานที่ที่โคราชกัน ก็พี่เก้านะครับ อยากได้ลองทดสอบดูนะครับ ติดตั้งกล่อง S สาม Hybrid กับชุด Av Controller ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็เล่น YouTube ผ่านกล่อง S สาม เลย กล่อง S สาม เราไว้ในนี้ ไว้ในเก๊ะนะครับ เผื่อเวลาเราสั่งงานรีโมทก็จะสามารถใช้รีโมทในการสั่งงานได้แบบนี้ อ่า ตัวนี้ก็จะมี Av Controller นะครับ ในการเปิดปิดตัวกล่อง เอ วี เพื่อใช้งาน อ่า กล้องถอยหลัง ใส่เกียร์ถอย ภาพตัดขึ้นให้ปกตินะครับ อ่า ตอนนี้ YouTube จากจากตัว S สาม นะฮะ โปรแกรมมัน ตัวนี้เป็นเปิดปิด เอ วี นะครับ ถ้าใช้กล้องรอบคัน ก็ปลด เอ วี ออกก็จะใช้งานกล้องรอบคันได้ ฮะ ส่วนช่องนี้นะครับ เดี๋ยวจะส่ง เราจะส่งเบ้าตรงรุ่นขึ้นมาให้พี่ก้าวนะครับ แล้วให้พี่ก้าวใส่สวิตช์อีกทีหนึ่ง เพราะว่าสวิตช์มันเต็มนะครับ ก็จะเป็นเบ้าเสริม ยู เอส บี ชาร์จ พอใส่เข้าไปปุ๊บ มันก็จะครบถ้วนพอดีเลย นะครับ อันนี้เดี๋ยวลอยไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอยู่โคราชเราก็ไม่ไม่ได้เตรียมของมา <laughs> ให้พอดีนะครับ ต้องขออภัยพี่ก้าวด้วย อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับ ออกจากระบบก่อน ตัวกล่อง เอส สาม เนี่ยเราต้องทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi จากมือถือก่อนนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะฮะ ตัวเครื่องก็คือเราแชร์ Hotspot จากมือถือเลย ตอนนี้แชร์ Hotspot จากเครื่องพี่ก้าวเลยนะครับ อ่า ตัวนี้แชร์ Hotspot อ่า มันบอกว่าเชื่อมต่ออยู่หนึ่งอุปกรณ์นะครับ ก็คือเชื่อมเชื่อมตัวนี้นั่นเอง เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วเข้ามาในโหมด อ่า เอส สาม Hybrid เข้ามาแล้วก็ล็อกอินนะครับ นี่ใช้ผ่าน Facebook เลยง่ายง่ายง่ายดี เสร็จแล้วเราทำการเชื่อมต่อ ในส่วนของ Bluetooth นะครับ มันจะทำการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยเพื่อเป็นการ control ไร้แบบไร้สายในการสั่งงานไปที่กล่อง อ่า ตอนนี้ YouTube YouTube ตัวนี้อยู่นะครับ เราเปลี่ยนมาจะดูทีวี กดที่ พี ที วี นะครับ เปิดข้อมูลมือถือเปิดอะไรอินเทอร์เน็ตให้ครบครบนะฮะ อ่า ตอนนี้กำลังกำลังรันช่อง Workpoint อยู่ เพิ่มเสียงที่พวงมาลัย ตรงนี้นะครับในส่วนใส่ Av Controller มันจะมีการแจ้งเตือนคำเตือนนี้อยู่ เนื่องจากว่าจอ Pajero เนี่ยมันไม่มี Av In นะครับ ชุด Controller จะใช้ช่องสัญญาณภาพเดียวกับ ตัว กล้องถอยหลังนะฮะ โอเค เพิ่ม เพิ่มเสียงตรงนี้ก็ได้ นะครับเปิดตรงนี้ก็จะมีแถบตรงนี้ขึ้นมา
เย็นสดชื่นทุกวัน
เปลี่ยนช่องดูโมโน
วันที่น้องโบมีสิว
ผมก็กดโมโน
หน้ามัน หมองคล้ำคุณว่าเธอจะขออะไร
รอสักครู่ มันก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนช่อง
และอีกหกรายตอนนี้ไม่รู้ว่าติดมาจากไหนต้องรอผลสอบสวนโรคเพิ่มเติม
นะแบบนี้ เวลาเราเปลี่ยนไป YouTube นะครับ ก็กด back
สำหรับข้อกังวลเรื่องเตียงผู้ป่วยไม่เพียงพอนายแพทย์สมศักดิ์อรรถศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์ก็ได้ประสานไปยังโรงพยาบาลภาครัฐเอกชนและก็สถานพยาบาลของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยต่างๆ
YouTube มันจะไม่เป็นหน้าแอป หน้าแอปแบบเรานะครับมันจะเป็นหน้าให้เราเลือกแบบนี้แหละ แล้วก็กดค้นหา พิมพ์
ในการรับผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อเบื้องต้น
ผมพิมพ์เป็นต่อ
รวบรวมได้ สี่ร้อย เตียงแล้ว
นะครับเป็นต่อ
ซึ่งพร้อมให้บริการทันทีประมาณสองร้อย
เป็นต่อล่าสุด
เตียงคาดว่าเพียงพอต่อจำนวนผู้ป่วยนะครับ
วันนี้
มันจะตัดตัวนี้จะไม่มีพรีวิวเลยนะครับ มันจะมาเล่นที่ตัวจอหน้าแทน เพราะฉะนั้นจอในจอมือถือเนี่ยมันจะไม่มีภาพอะไรขึ้นเลย ทำให้เราสามารถสวิตช์ไปเล่นอย่างอื่นได้ สมมุติเครื่องนี้อาจจะไปดู Facebook ก็ไปดูได้นะครับ ภาพไม่ออกจอ จอก็เล่นของมันไป เพราะว่าตัวกล่องมันตัวจ่ายภาพมาที่ตัวจอ ของรถ มือถือมีหน้าที่สั่งงานเท่านั้นเองนะครับ
อ้าว นี่
แบบนี้
พวกมึงแว้นออกมาก่อนตั้งนานทำไมเพิ่งมาถึงวะ
จอเพดาน
ก็พอดีไอ้วอกอะเขาพาไปรับจ็อบมา
เดี๋ยวผมไปนั่งข้างหลังลองเล่นนั้นให้ดูอีกทีนะครับ
ต้องเก็บของเหรอ วิ่งกระชากสร้อยตามซอยก็
ถ้าเข้าเกียร์ถอย จอหน้าตัดภาพ นะครับ ตัดภาพเป็นกล้องถอย ส่วนจอเพดานก็จะมืดไป พอกลับมาในโหมดปกติภาพก็กลับมาครับ
ทำไมมาช้าจัง ก็จังหวะผมบิดเร่งกันมาเนี่ยดันไปฝ่าไฟเหลืองเข้า ก็เลยจับข้อหาฝ่าไฟแดง
เดี๋ยวเราไปดูข้างหลัง
พอตำรวจจับปั๊บไอพี่ยมมันดันไปกวนตีนตำรวจเลยอยู่ยาวเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูไม่ได้กวนเว้ยกูแค่พูดว่าผมไม่ได้ผ่าไฟแดงครับ เพราะว่าเมียผมเมนยังไม่มา พอสิ้นคำมันเท่านั้นแหละ
ครับจอเพดานข้างหลังก็ดูได้นะครับ
ผมสองคนตรวจฉี่เลยหาเมายาเลยเพ้อเจ้อ
แบบเดียวกัน อ่าทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนช่องรายการ YouTube
หาเรื่อง แล้วหมวกเปิดเก็บกูดีไหมเนี่ย
ถ้าเราจะค้นหาใหม่นะครับให้กด
พี่คะ
back ครับ
รถของพี่เหรอ
back กลับมาออกมาหน้าแรกนะครับ มันก็จะมีให้เรากด
สวยจังอะ
search คำ
ว่าแล้วรถเท่ๆเนี่ยก็ต้องคู่กับเท่ๆแบบพี่
เอ่ อ
สวรรค์ส่งของกินมาให้กูแท้ๆ
นะครับ แล้วเราก็เล่นต่อไป
พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อวอกจ้ะ
มันก็จะเปลี่ยน YouTube ที่เราเล่นใหม่นะครับ ตัวนี้เวลาเล่นจบก็คือจบนะครับ มันจะไม่เล่นต่อให้ เราต้องมาเลือกเอ่อเริ่มต้นใหม่ของตอนต่อไปเองนะครับ หรือเรื่องอื่นเอง โอเคขอบคุณพี่ก้าวครับ มาติดตั้งให้ที่อำเภอจักราชนะครับ นครราชสีมา เดี๋ยวรอบหน้าจะติดตั้งอะไรกันพี่ก็เรียกใช้บริการกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ในส่วนจอ ไปโล่จอเดิมนะครับ ในโฉมปี สิบหก ถึง สิบเก้า สามารถติดตั้งกล่อง เอส สาม ได้โดยเพิ่ม Av In Controller นะครับ พร้อมติดตั้งทั้งหมด ห้าพัน บาทนะครับรวมกล่อง เอส สาม Controller ด้วยเราพร้อมติดตั้งเลยนะครับ การติดตั้งไม่ตัดต่อสาย อุปกรณ์ครบถ้วนนะครับ เก็บงานเรียบร้อย สนใจติดตั้งติดต่อเอกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก YouTube Channel Facebook Fanpage Aek Racing Accessory ครับ หน้าร้านอยู่บางขุนเทียนชายทะเลนะครับ เข้าจากพระรามสองอยู่ในปั๊ม เอ็น จี วี ประมาณ สามร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ เข้ามาหน้าร้านก็นัดหมายล่วงหน้าก่อนนะครับ ได้เลยตามเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก ครับ ขอบคุณครับ